เอาเด้อครับพี่น้องปากทางเข้าบ้านเลยครับ สวัสดีแฟนๆ Excavator Thailand ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราจะพามาชมแมวลอยฟ้าท่านผู้ชม โอ้โห กลับมาเกือบไม่ทันครับ สามสองศูนย์ GX ครับท่านผู้ชมจาก Caterpillar ครับ เห็นพี่เขาว่า เดี๋ยวจะเอาเครนนะครับ นี่เครนตัวนี้นะครับ ยกรถขุดลงมานะครับ มากับ จี แซด เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ หจกพิชยุทธสองศูนย์สองศูนย์นะครับ เป็นหัวลากนะครับ มากับโรเบตแท่นเตี้ยสองเพานะครับ นี่ครับเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าจะยังไงนะครับท่านผู้ชม อยู่ทางเข้าบ้านพอดีเลยครับมาขอโอกาสเก็บภาพไว้สักหน่อย มุมไฟนี้อาจจะมืดไปหน่อยนะครับ รอชมครับท่านผู้ชม เครนรถเครนนี่เป็นของทาดาโน่นะครับ แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าขนาดกี่ตันนะ แต่ดูว่าจะยกอย่างไรครับ ดูว่าจะยกลงยังไงข้ามยังไงนะครับ นี่ต้องรอนะครับ อยู่ในซอยอยู่ตรงหน้าบ้านผมพอดีแล้วท่านผู้ชมกำลังจะยกลงนะครับ น่าจะไปได้ครับ
เอ่อเขาไปต่อเครื่องเสียงไฟมันไหม้ก็มาทำแล้วก็เดี๋ยวผิวสี
ตั้งทำไมจะยกยกตัว
ได้
ยกตัวเข้าไปนู่นน่ะ
ได้ครับโอ้โหเปิดอู่ตรงนี้แล้วทำแมคโครตรงนี้แล้ว
อืม
นะมันมันยังไม่มีที่ที่นี่ไงทีนี้เราก็ต้องวิ่งไกล
รอนะครับ
แต่จริงๆอะอยากจะเช่าอยู่ตรงนู้น
ข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ข้างหลังตรงเขาอะ
มาแล้วครับท่านผู้ชม อ่า ทราบความว่าเจ้าของรถนะครับ อ่า ไป ทำเครื่องเสียงมาท่านผู้ชม แล้วคราวนี้มันเกิดอาการช็อตครับ ไฟไหม้ มันมันระบบมันไหม้ข้างในนะครับ ก็เลยเอามาซ่อมครับ นะ นี่ครับ เดี๋ยวเราเดินตามไปดูกันท่านผู้ชม นี่ครับดูว่าจะลองเกี่ยวตรงไหนครับ ต้องขยับไปนิดนึงครับ ไฟอาจจะเข้านิดหน่อยครับท่านผู้ชม CAT สามสองศูนย์ GX นะครับ ระบบไฟมีปัญหานะครับ เลย ยกมาซ่อมนะครับ อืม ดูนะครับว่าจะหิ้วตรงตรงส่วนไหนนะครับ กับรถเครนทาดาโน่ น่าจะประมาณห้าสิบตันได้นะท่านผู้ชม ไม่ห้าสิบตันก็น่าจะเกินเนี่ยครับ เพราะว่ารถยกรถยี่สิบตันสบายๆแล้วน้ำหนักต้องเกินอยู่แล้วครับนะ ในในในส่วนของเรื่องเครนเนี่ย ความรู้ผมจะไม่ค่อยเยอะเท่ารถขุดเท่าไหร่นะครับ ว่ามีโอกาสได้กลับมาถ่ายพอดีนะครับ อืม ก็เห็น พี่เจ้าของอู่แกว่า ซ่อมนะครับ ซ่อมระบบไฟแล้วก็เก็บสีนิดหน่อยครับ ถ้าไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ถ้าฝั่งนี้ไฟมันจะเข้า เนี่ยครับ ต้องเอานิ้วบังหลอดไฟไว้ครับ ไฟมันไม่เข้าเลน หลอดไฟมันเข้าเลนครับ แสงไฟ ต้องรอดูนะครับ ว่าจะทำยังไงกันต่อ ถ้ามีนิ้วเข้าไปในจอต้องขออภัยด้วยท่านผู้ชม รอยกนะครับ รอยก เดี๋ยวกำลังคำนวณอยู่นะครับ ว่าจะยกยังไง มาดูแคทลอยฟ้านะครับวันนี้ ก็ น่าจะร้อยที่โคนบูมครับ น่าจะเป็น จุดที่แข็งแรงที่สุดของ รถขุดนะครับ ก็รอดูนะครับช่วยกัน นะเป็นงานของ พี่ที่อยู่แถวบ้านผมเนี่ยพอดี แกเปิดรับซ่อมรถขุดเนาะตอนนี้ก็ซ่อมรถพวกๆกันไปก่อนนะครับ ตอนนี้ อืมนี่ครับ อาจจะสั่นหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับ มือเปล่าแล้วครับวันนี้รีบเลยครับงานด่วนงานด่วน ตอนนี้ หลบไฟของ ท้ายรถบรรทุกแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือแต่เครนแล้วนะครับ งานนี้นี่ต้องระวังสุดๆเลยท่านผู้ชม เป็นงานที่ต้องละเอียดมากๆครับ ใจเย็นจัดเลยครับท่านผู้ชม
อย่าเข้าไปเราไม่รู้
นะครับ
ไม่ยากเลยล่ะ
ต้องลงด้วยผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ
ต้องมายุ่งกับพวกนี้เขารู้แล้วไง เรา หลัก เห็นไหมรถเห็นไหมตกใจ
ไปแล้วครับลอยแล้วครับ
เย้รถรถ
มุมนี้อาจจะมืดหน่อยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ต้องค่อยๆสวิสวิงนะครับ แมวลอยฟ้าครับท่านผู้ชม อันนี้ ใจเย็นตึ๊บเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูมันไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็น ไม่ใช่ยี่ห้านะห้าสิบคุณนะ
โอ้ ยโอ้ไปแล้วนะครับ สามสองศูนย์ GX ครับ
เอออะไรน่ะ สลิงไงมันสลิงไอ้นี่สลิงหิ้วไม่ใช่สลิงเครนเขา
กับเครนห้าสิบตันครับ
สลิงหิ้วน่ะเห็นไหมไว้ใจไม่ได้เหรอเหมือนสายพานนั่นแหละ เนี่ย
ค่อยๆลงจัดแล้วท่านผู้ชม มือนี่ต้องนิ่งจัดเลยนะครับ เครนห้าสิบตันนะครับ บี พี เอ็น Crane นะครับ Landing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ บี พี เอ็น Crane นะครับ ยก เจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ GX นะครับ ลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะดำเนินการซ่อมต่อไปนะครับ ฮุกใหญ่นะครับ กำลังปลดล็อกสลิงนะครับผม ใคร สนใจนะครับ เรียกใช้ บริการได้นะครับ บี พี เอ็น Crane นะครับ ในเขตจังหวัดชลบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับผม โอ้ มือนิ่งอะนิ่งจริงครับมา เพิ่งเคย ดูยกกันสดๆแบบนี้นะครับ ก็คือเมื่ออ่าประมาณปีเมื่อปีกายเนาะ เคยไปดูยกแบบอ่าลงเรือนะครับมันแต่นั้นมันเครนใหญ่นะท่านผู้ชม ยกลงเรือนะครับ ที่ท่าเรือแหลมฉบังนะครับ แต่ว่ารอบนี้นี่ยกแบบเครนห้าสิบตันยกสดๆเลยนะครับ ลงจากรถโลเบตแล้วก็มา ลง landing ตรงนี้เลยนะครับแหมพื้นที่การทำงานจำกัดแล้วก็ ไฟ ค่อนข้างมีน้อยนะครับ แต่ว่า ไม่มีปัญหาครับ โอ้ยยุ่ง ยุ่งหลาย ต้องค่อยๆนะครับ ดูนะครับว่า สลิงออกยกชุดหมดแล้วยังครับอ่าออกเรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ไปแล้วครับหกยกแล้วครับ โอ้ยยุง เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการ landing Cat สามสองศูนย์ GX นะครับ ลงมาเพื่อซ่อมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปนะครับว่า รีวิวรถเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ จะมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวมารอชมนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ